ซึ่งเรื่องนี้นะคะกระทรวงการต่างประเทศเองก็เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ทีเดียวในการเข้าไปดูแลคนไทยในพื้นที่ลิเบีย แล้วก็อิสราเอล รวมถึงเรื่องของแผนการอพยพนะคะที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ทันที เมื่อเกิดเหตุความรุนแรงขั้นสูงสุด ติดตามรายละเอียดของแผนการอพยพคนไทยในอิสราเอล แล้วก็ลิเบียจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
แม้เหตุการณ์ปะทะระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสบริเวณฉนวนกาซาจะส่งผลให้แรงงานไทยในอิสราเอลซึ่งทำงานในเมืองแอชเคลันทางตอนใต้ต้องจบชีวิตจากการโจมตีทางอากาศแต่สถานการณ์ภาพรวมที่เกิดขึ้นสถานเอกอัครราชทูตไทยในอิสราเอลยังคงประเมินความรุนแรงอยู่ในระดับสามจากทั้งหมดห้าระดับคือการอพยพแรงงานไทยบางส่วนมาอยู่ในที่ปลอดภัย แต่หากสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ตะวันออกกลางนับจากนี้ทั้งในพื้นที่ลิเบียและอิสราเอลทวีความรุนแรงจนต้องอพยพถึงระดับสูงสุดกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้เตรียมแผนอพยพทั้งทางบกทางน้ำและอากาศ โดยประเทศอิสราเอลซึ่งมีคนไทยอาศัยประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน คนสถานเอกอัครราชทูตจะนำคนไทยไปที่ท่าอากาศยานเบนกูเรียนในกรุงเทลอาวีฟและท่าอากาศยานอีลัตเพื่อเดินทางกลับประเทศไทยโดยสถานเอกอัครราชทูตจะติดต่อประสานบริษัทจัดหางานให้จัดซื้อบัตรโดยสารให้แรงงานไทย หากอพยพทางอากาศไม่สามารถทำได้จะใช้วิธีการอพยพทางเรือด้วยการนำคนไทยไปยังท่าเรือแอชดอดหรือไฮฟาเพื่อเดินทางไปยังประเทศไซปรัสหรือกรีซ แต่หากการอพยพทั้งทางอากาศและน้ำเป็นไปได้ยากให้ใช้วิธีการอพยพทางบกไปยังประเทศอียิปต์หรือจอร์แดนซึ่งสถานเอกอัครราชทูตของไทยได้ตั้งศูนย์ประสานงานอยู่บริเวณแนวพรมแดนของทั้งสองประเทศ ส่วนประเทศลิเบียซึ่งมีคนไทยอาศัยอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย คนสถานเอกอัครราชทูตของไทยได้เตรียมการอพยพไว้สองเส้นทางคือทางบกจะนำคนไทยข้ามชายแดนไปยังประเทศตูนิเซียและอียิปต์และทางเรือจะเดินทางออกท่าเรือในกรุงติโปลีไปพักรออยู่ที่ประเทศตูนิเซียเพื่อรอดูสถานการณ์ ทั้งนี้รองอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศได้แนะนำให้แรงงานไทยติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดผ่านเว็บไซต์ของสถานเอกอัครราชทูตกระทรวงการต่างประเทศและช่องทางต่างๆรวมทั้งศึกษาจุดหลบภัยบริเวณใกล้เคียงเมื่อมีสัญญาณเตือนภัยเพื่อหลีกเลี่ยงพื้นที่ปะทะ
ยืนยันว่าได้ ไว้ ก็นอกเหนือจากการติดตามสถานการณ์เช็คผ่านเว็บไซต์ของสถานทูตนะครับเราก็ได้แนะนำว่าจะต้องสร้างความคุ้นเคยนะว่า จุดหลบภัยที่เราทำงานด้วยเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนเพราะว่าเมื่อเกิดสัญญาณเตือนภัยแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเวลาแค่หนึ่งนาทีในการที่เราจะเข้าไปถึงจุดนั้นนะเพราะนั้นจะต้องรู้ว่าแหล่งจุดหลบภัยของ แต่ละคนของคุณเนี่ยที่ไปทำงานเนี่ยอยู่ที่ไหนนะซึ่งเขาจะมีสร้างให้ตลอดนะแล้วก็ ถ้าเป็นไป ไม่ได้เนี่ยหรือไม่ทันจริงๆเกิดไปอยู่กลางแจ้งหรือว่าอะไรก็อาจจะต้องนอนราบกับพื้นแล้วก็เอามือประสานศีรษะก็จะเป็นแนวแนวแนวทางปฏิบัติตัวให้
ทั้งนี้แรงงานไทยในอิสราเอลที่มีความประสงค์กลับประเทศไทย สามารถติดต่อสถานทูตในกรุงเทลอาวีฟได้ทันที ที่เบอร์สถานทูต เก้า เจ็ด สอง เก้า เก้า ห้า สี่ แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม พร้อมทั้งสามารถติดตามข่าวสารผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทุกเรื่องเมืองยิว
ก็ถือว่าเป็นแนวทางปฏิบัตินะคะ ถ้าเกิดว่าญาติมีความเป็นห่วงเป็นใยก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามที่สถานทูตได้เพื่อที่จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด